สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี จอนนี่มือปราบอินดี้ Channel ที่เคารพรักนะครับ กับบรรยากาศ อยู่ทุ่งนาครับมื้อนี้เฮ็ดกับข้าวสู่น้องนุ่งกินครับ ในบรรยากาศที่ ยังกักตัวช่วงโควิดนะครับ มาเบิ่งครับกับข้าวแลงมื้อนี้ครับ กล้องมาดูใกล้ๆนะฮะ ผมไปซื้อเขียดหน่อยมานะครับ เขียดหน่อย แล้วสิทอดเขียด กับ ตำบักถั่วครับ สู่น้องนุ่งกิน ทีมงานน้องนุ่งมาได้ใส่อีกกินนะครับเนาะ แอดสิบห้าโลก็ยังอยู่นะครับ เด้อก็ นะครับ ก็ทอดเขียดนะครับ ตำบักถั่วกับทอดเขียดข้าวเหนียวห่อนๆครับผม เฮ้ยไอ้กวางมานี่ดิ มาช่วยตำนี้ให้พี่หน่อย อ่าสวัสดีทักทายหน่อย
สวัสดีครับ
เออมาอยู่ได้กี่วันแล้วกวาง
สิบห้าวันแล้วครับ
ฮะ
สิบห้าแล้วครับ
ถึงสิบห้าแล้วเหรอ
ครับ
ไอ้พูดเป็นเล่นไป
ครับตั้งแต่ที่ยี่สิบเอ็ด
ติดไมค์ดิ ฮะ
ตั้งแต่วันที่ยี่สิบเอ็ดอะครับ
เหรอมึงยังคิดเหรอว่าทีแรกว่าจะได้อยู่ไหมคิดว่า
ไม่ไม่รู้ครับพี่
ฮะ ฮะ
<laughs> ไม่ได้คิดนะครับ
เหรอ ได้โทรไปหา
แต่ผมมีทางไป
ได้โทรไปหาเมียหาลูกบ้างไหม
โทรอยู่ครับโทรทุกวันครับ
โทรทุกวันใช่ไหม
ครับ ติดต่อทุกวันครับ
ติดต่อทุกวัน
วิดีโอ
มึงกินอาหารอีสานเป็นปะเนี่ย
เป็นอยู่ครับ
รู้ไหมทอดเขียดนี่กินเป็นไหม
ไม่เป็นครับเขียนผมไม่กล้ากินครับ
ฮะ ไม่กล้ากินเหรอมึงไม่รู้จักอาหารชั้นดีแล้ว อืมทอดเขียดนี่ไม่ใช่ว่าหากินได้ง่ายๆนะมึง อืมกล้องมาดูใกล้ๆครับ นะครับวันนี้มารีวิว นะครับทำอาหารให้น้องๆทานนะครับ อืม ทอดเขียดอีเขียดอีโม่นะฮะ อืมซื้อมาอร่อยหนึ่งครับ คืออยาก ทอด สู่น้องนุ่งกินอืม สาธิตไม่ใส่เอิญสาธิตมากินข้าวมัน เอิญสาธิตมากินข้าวมันอยู่ใส่ อืมทำมันมานะฮะ ครับก็ขอเป็นกำลังใจให้กับทุกๆท่านนะครับ กับบรรยากาศนะครับ ผมกับยูยังสี่แหละครับมียังกับหาสู่น้องนุ่งกิน มื้อนี้ได้แนวมา สู่น้องนุ่งกินซื้อบักทั่วสี่สิบบาทกับซื้อเขียดร้อยหนึ่งหนึ่งข้าวสารข้าวหมดยังวะ
มีอยู่ครับมีอยู่ครับ
มีอยู่นะ
มีอยู่
ถ้าใกล้หมดบอกพี่นะเอาตังค์พี่ไปซื้อ
ครับ
มีอยู่นะ
ครับ
เออ นะครับ ทอดเขียดอิมเขียดน้อยๆกับตำบักทั่วนะครับ อ่าตำให้แหลกๆมึงกินไม่เป็นจริงเหรอเขียดเนี่ย
ไม่เป็นครับ
นี่มันอร่อยนะเว้ย มันมีคอเลสเตอรอลสูงสูงมากเลยนะรู้ไหม
จะลองกินดูครับ
ลองนะ
ครับ
ก็ต้องกินนะน้องเอ้ยเวลานี้เลือกกินไม่ได้หรอกอืม แต่ถ้ากินไม่ได้ก็กินตำถั่วละกินเป็นว่าตำถั่วนะ
เป็นครับ
ฮะ
ตำถั่วตำแตงตำอะไรกินได้หมดครับ
กินได้อยู่นะ
ครับ
มึงพูดภาษาอีสานได้ป่ะ
ไม่ได้ครับ
เหรอมึงได้เมียอีสานไม่ใช่เหรอ
ครับ
แล้วได้คุยกับพ่อตายัง
ยังครับ
เขาพร้อมที่จะเจรจากับเขาไหม
เขาคงไม่คุยกับผมหรอกครับ
ฮะ อ่า อ่ามันเป็นเรื่องเหตุผลส่วนตัวของน้องเว้ยพี่ก็ไม่สามารถที่จะไปยุ่งวุ่นวายก้าวก่ายได้
ครับ
มีอะไรก็บอกแล้วกัน
ครับ
นะ อยู่กันไรแบบพี่แบบน้อง มีก็กินไม่มีก็นอนแค่นั้นแหละ แอปสิบห้าโลไปไหนวะ นอนแล้วมั้ง อืม ทอดเขียดน้อยนะครับกล้องมาดูครับ โอ้เป็นตาแสบขึ้นยังครับ พี่น้อง ขอเป็นกำลังใจทุกๆท่านครับขอเป็นกำลังใจให้ทุกๆท่านนะฮะ ตำให้แหลกๆเลยน้องถั่วตำให้แหลกๆเลยอืม หนึ่งข้าวเหนียวห่อนๆ ทอดเขียดน้อย พ่อได้กินผ้าน้องนุ่งกิน เห็นกับข้าวสู้น้องนุ่งกินครับ ขอบคุณทุกกำลังใจนะฮะที่มีให้นะต้องขอบคุณทุกๆท่านนะครับที่เป็นกำลังใจให้ผมผมก็ขอเป็นกำลังใจทุกท่าน ตั้งแต่ทุ่งนาปิดมานี่ผมก็ไม่ได้ไปไหนอยู่ทุ่งนาตลอด ก็เพราะว่าก็ต้องกักตัวรับผิดชอบต่อสังคมนะฮะ ทุ่งนาผมผมก็ปิดนะฮะ ถ้าจะเปิดก็กลัวว่า เกรงใจชาวบ้านนะครับเกรงใจ ประชาชนผู้สัญจรเที่ยวไปเที่ยวมาเพราะว่า ด้วยความเป็นที่สาธารณะที่มีผู้คนมาพบปะหาผมจำนวนมาก เดี๋ยวก็คงจะป้องกันลำบากก็เอากะไว้ว่าให้สถานการณ์ทุกอย่างเริ่มคลี่คลายดีขึ้นก็คงจะเปิด สงสารน้องๆครับน้องๆพนักงานก็ตกงานกันกันเยอะแยะไปหมดนะครับพนักงานทุกฝ่ายทุกแผนกไม่ว่าจะเป็นพนักงาน แผนกร้านกาแฟ ร้านอาหารร้านของฝากของที่ระลึก ก็ต้องหยุดงานกันหมดนะครับ ส่วนน้องๆทีมงานมาแต่ใสอีกรวมทั้งสาธิตตายต่ำผมก็ยังดูแลคงอยู่ดูแลนะครับที่ทุ่งนานะฮะหลายวันนี้ไม่ได้ถ่ายคลิปผมต้องกราบขอบพระคุณนะครับทุกๆท่านที่เป็นกำลังใจให้กับเพลงแสดงอาการและเพลงสีไห้เอาใจแต่ใส่มาเจ็บจังไดกับฝากปันวิวซอยนี้นะครับเด้อฝากดันฝากฟังฝากยูฝากซอยแย่งนะครับส่วนสาธิตตายต่ำก็ยังคงอยู่กับผมนะครับก็ยัง ก็ยังคงอยู่ที่นี่อ่าไม่ไปไหนทอดไม่ทอดทิ้งกันนะครับสาธิตกินเป็นจะบอกทอดเขียดนี่
สุดยอด
เออสุดยอดเลยมึงไอซื้อมาสู่กินได้นี่ อืมของแซ่บเอามาลงอีกนี่ กวาง เอาเอาพริกไทยมาโรยหน่อย อืม ทอดเขียด ทอดเขียดก็ตำบักตัวม่อนไอ้ขอปลาแดกดิอ่ะปลาแดกมากล้องดูใกล้ อ่าปลาแดกผงชูรสอืมนี่นี่อู้นี่ อืมอืม ยอด หอมห่วยๆเลย อืมมา ปลาแดกมาเอาตะหลิวมานี่กวาง ปลาแดกเราเหลือแค่นี้เหรอวะ
มีเป็นขวดแม่ซื้อมาอยู่ครับ
ฮะ
แม่แม่เราซื้อมาเป็นขวดอยู่ครับ
อ่ะงั้นถ้างั้นโหลนี้เอาไปเททิ้งเลย เททิ้งแล้วก็ อ่า ไอ เอาโหลมาล้างมาแช่ล้าง อืม สาธิตค้นให้นะ
ไม่มีน้ำปลา
น้ำปลามา
น้ำตาลน้ำตาลน้ำผงนะพี่
อืมแนวแสบครับเอากินข้าวแรงหาเห็ดสู้น้องนุ่งกิน เบิ่งแย่งกันไปซ้ำตายจากกันเฮ็ดจังไดได้ ชีวิตคนเฮา นะมีดละเอามีดมาเนี่ยมีด อืม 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 น้ำตาลมีว่าเอาน้ำตาลใหม่นะ
น้ำตาลผง
มะนาวด้วยมีมะนาวไหม ขอมะนาวหน่อย อย่าให้ใหม่เด้อสาธิตเด้อ
ครับ
คนดีๆอย่าให้กระทะขวมซื้ออายเด้ <laughs> เนี่ยบ่ได้กินบ่บ่บ่ได้กินบ่ปันใดแกกันไปโรงพยาบาลที่มันยาก <laughs> อืมสาธิตน่ารักนะครับสาธิตก็ยังอยู่ที่นี่ ในบรรยากาศที่วิกฤตโควิดนะครับน้องม่อน ดับเบิลยู วาย โอเล่ก็ยังอยู่น่ารักทุกคนนะครับ นะครับ
ได้น้ำตาลยังไม่
ส่วน แบงก์ก็เดินทางกลับไปบ้านนะครับไปทำธุระนะฮะ คิมหลวงก็ไปไหนก็ไม่รู้ ไม่ใส่วะ อืม อ่า อืมเอาจานมาเอาจานมา น้ำตาลใส่อะไรหรอบ่ ไม่ต้องใส่น้ำมันเนาะ อ่าคนตัก กล้องมาดูใกล้ๆครับ เรามา อืม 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 อืมของเสียบ อีสาน อืม อืมลบไป อืม สุดยอดเลย นี่พี่น้อง เมนูมื้อนี้ คุณสาธิตกำลังถอดญี่ปุ่นอีก นะครับ อือหือ สุดยอดเลย วิ่งเกียร์หน่อย อือหือ
พอได้
อืมเลยอืม อืมอืมตักเลย
พอแล้ว
ไปทางนี้ไปนั่งกินเขา มากินมากินข้าว อืม สุดยอดเลยครับปิ้งเขียดหน่อย อืม เอา สุดยอดเลยพี่น้อง ที่เด็ด ที่เด็ดครับ อันมีโอกาสมาได้ครับเด้อมากินข้าวแลงน้ำผม ครับ ผ่านมาอุบลราชธานีนะฮะนี่ฮะ มาเที่ยวมาให้กำลังใจกันถ้าโควิดคลี่คลายก็แวะมาเที่ยวมาให้กำลังใจผมนะครับ ผมก็ขอเป็นกำลังใจทุกท่าน ขอให้ทุกท่านผ่านพ้นวิกฤตโดยเร็วนะครับกับมือนี้บ่มีอย่างหลายก็ขอเป็นกำลังใจให้ทีมงานทุกๆคนที่รับชมคลิปผมนี่นะครับขอให้ทุกท่านจงอยู่ดีมีแฮง ร่ำรวยสุขภาพร่างกายแข็งแรงครับพาน้องนุ่งกินข้าวแลงก่อนครับลาไปก่อนครับสวัสดีครับ